สวัสดีครับวันนี้นะครับ beemotorpart นะครับจะมาเสนอนะครับเป็นผ้าพันท่อแบบชนิดพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุแบบว่าใยสังเคราะห์นะครับ ลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นผ้าแบบข้างในนี้นะฮะแล้วข้างนอกจะเป็นฟอยล์ที่ห่อนะครับ เพื่อตัวนี้นะครับเป็นผ้าตัวนี้นะฮะเพื่อไปพันคอท่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อคอท่อรุ่นไหนก็ตามนะครับ ผมหรือจะเป็นเล็กจะเป็นใหญ่ก็ตามนะครับ เพื่อใยสังเคราะห์ตัวนี้นะครับ ไปพันเพื่อแบบว่าเวลาพันท่อแล้วเกิดความร้อนจะไม่มีนะครับ เวลากันพวกเขาลงกันคงขาเราไปโดนประมาณนี้นะฮะเพื่อไม่ให้ขาเราเกิดพุพองได้นะครับ ผมเพื่อเก็บความร้อนได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอท่อเหล็ก หรือจะเป็นคอท่อเลส เพื่ออย่างที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสองจังหวะสี่จังหวะหรือคันใหญ่ๆซูเปอร์โฟร์ก็ตามนะครับ ผม ประโยชน์นะครับ อย่างที่บอกนะครับทำมาจากวัตถุดิบครับ เป็นใยสังเคราะห์นะฮะเป็นผ้าอย่างดีนะฮะลักษณะตัวนี้จะยาวประมาณสองเมตรครับแล้วพอพันสุดไปแล้วนะฮะก็จะมีลักษณะจะมีลวดตัวที่แถมให้นะฮะพันอีกทีนะครับ ลักษณะแต่ละม้วนนะครับ ที่ลูกค้าต้องการครับและหนึ่งอย่างครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามครับหนึ่งอย่างครับปลอดภัยครับผม เกี่ยวกับร่างกายเรานะครับ เกี่ยวกับเนื้อเรานะฮะเพื่อไม่ให้ไปโดนพวกท่อไอเสียหรือคอท่อนะครับ ผมเพื่อเก็บความร้อนได้ดีครับ และหนึ่งอย่างครับพันให้ท่อเราดูสวยงามขึ้นนะครับเพราะเพื่อแบบมีฟอยล์หุ้มตัวนี้นะครับลักษณะจะเป็นเนื้องานแบบนี้นะครับ อย่างที่ beemotorpart บอกมานะฮะเรื่องการจัดส่งของ beemotorpart นะครับผม จัดส่งทั่วประเทศครับผมตามสโลแกนที่พี่บีเขาบอกนะครับ ส่งของไวครับได้ของชัวร์นะครับ ผม อย่าลืมนะครับ ปลอดภัยครับลองไปใช้ดูนะครับ ผม จาก beemotorpart นะครับที่เสนอมานะครับ ตัวนี้จะยาวประมาณสองเมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นคอท่อรุ่นไหนก็ตามครับ